ในห้วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนตุลาคมนี้นะครับทางกองทัพเรือได้เตรียมการพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคช่วงนี้มีการอัญเชิญเรือพระราชพิธีไปยังอู่ทหารเรือชลบุรีและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเพื่อเตรียมความพร้อมด้วยนะครับวันนี้ท่านนายกก็เลยไปตรวจความพร้อมเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินแล้วก็ได้ชื่นชมกำลังพลของกองทัพเรือว่ามุ่งมั่นปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้อย่างเข้มแข็งครับ คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและคณะได้ไปตรวจเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินณวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารโดยมีพลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการทหารเรือและพลเรือโทวิจิตรตันประภารองเสนาธิการทหารเรือและประธานคณะกรรมการจัดเตรียมความพร้อมขบวนเรือพระราชพิธีร่วมให้การต้อนรับนะครับซึ่งท่านนายกก็ได้ฟังบรรยายสรุปเส้นทางขบวนพยุหยาตราทางชลมารครวมถึงการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องครับ
จากนั้นก็ได้ลงเรือตรวจเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินจากท่าวาสุกรีถึงวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารพร้อมได้แสดงความชื่นชมกำลังพลกองทัพเรือที่มุ่งมั่นปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้อย่างเข้มแข็งและเต็มกำลังความสามารถอันเป็นการแสดงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลนี้กองทัพเรือได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตในการอัญเชิญเรือพระที่นั่งจำนวน3ลำประกอบด้วยเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่9และเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชผูกทุ่นประกอบกับเหเรือเพื่อเฉลิมพระเกียรติณท่าราชวรดิตด้วย
นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติที่บริเวณพื้นที่พระที่นั่งราชกิจวินิจฉัยในระหว่างวันที่ 28 และ 29 กรกฎาคมนี้วันละ 2 รอบนะครับ เวลาจะไม่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม รอบหนึ่งเนี่ยใช้เวลา 30 นาที โดยวันที่ 28 จะมีรอบเวลา 15 นาฬิกากับรอบเวลา 20 นาฬิกา 30 นาที ส่วนวันที่ 29 จะมีรอบเวลา 17 นาฬิกาและรอบเวลา 20 นาฬิกาครับท่านนายกจึงได้เชิญชวนประชาชนนะครับเข้าร่วมกิจกรรมโดยแต่งกายสุภาพโทนสีเหลือง มาชมนิทรรศการมาร่วมกิจกรรมที่พระที่นั่งราชกิจวินิจฉัย และอาคารราชนาวิกสภาตามเวลาและวันตามที่ได้บอกไปครับ